สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนเพจนะครับ ช่อง Thor Auto ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับกับ เอ จี เอ็ม รีวิวรถยนต์นะครับ ก็รายละเอียดรถนะครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอนี่ครับ ซ้ายมือนะครับ Honda CR-V นะครับ ซี อาร์ วี วันนี้มีมาให้ดู สอง เจนนะครับ สอง เจน เจนแรกครับสีขาวนะครับ ที่เป็นปี สองพันสิบสาม ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันเลยทั้งสองคันนะครับนะก็จะเป็นปี สองพันสิบสาม ตัว สองจุดศูนย์ อี นะครับ สองจุดศูนย์ อี นะครับ มีเลขไมล์ตั้งแต่นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โล แล้วก็ หนึ่งแสนสี่พัน กิโลนะครับ คันนี้เนี่ยปี สองพันสิบสาม ราคานะครับอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณนะครับ แปดเก้าพัน โดยประมาณนะครับ สองคันนี้นะครับ รายละเอียดรถ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ แต่ว่ารายละเอียดรถเนี่ยพร้อมใช้งานทุกคันนะครับ ภายในเบาะหนังนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบ เดี๋ยวพามาดูคันนี้สักนิดหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูสักนิดหนึ่งนะครับ รถสวยครับ รถสวยนะครับ อยากจะนำเสนอเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ นะ Honda CR-V ครับ นะ นี่เลย เดี๋ยวผมลอง นี่สกัดเครื่องดูสักนิดนึง องค์แอร์เป็นยังไงครับ นะครับ นี่ครับ นะ ภายในนะครับ รถนะครับ ใหม่เอี่ยมเลย นะครับ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นะครับ จอไมล์นะครับ นะ เรือนไมล์นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล นะครับ แล้วก็เบาะนะครับ เป็นหนังทั้งคันนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เครื่องเสียงนะครับ นะ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ นะ โห นั่งสบายเลยครับ นะ นั่งสบายเลย ด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมที่อยากดูเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะครับ นี่นะครับ ผมบอกได้เลยว่า โอ้ รถน่าใช้ นะครับ นี่ฮะ นะครับ เห็นไหมฮะ รายละเอียดรถเป็นไงครับ นะเบาะหนังสีดำเสมอกันทั้งคัน แล้วก็เบาะเนี่ย สภาพยังสวยงามอยู่เลยนะครับ สภาพยังสวยงามอยู่เลย ดูเนี่ยครับ นี่ด้านหลังท้ายนะครับ นี่นะครับ ไฟนะครับ ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel ด้วยนะครับ นะ มาเรียบร้อยหมดนะครับ คันนี้รองรับ อี แปดสิบห้า นะครับ นะสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ใครที่กำลังมองหาตัว Honda CR-V ปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นรถ โฟร์ wheel นะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ ภายในเบาะหนังแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ มี สอง คันนะครับ ให้เลือกเลย เอ่อ ซี อาร์ วี นะครับ แล้วก็เป็น โฟร์ wheel นะครับ เป็น โฟร์ wheel เหมือนกันทั้งสองคันนะครับ เหมือนกันทั้งสองคันนะครับ ใครที่กำลังสนใจนะครับกำลังมองหาอยู่เจ้า Honda CR-V ปี สองพันสิบสาม นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล หนึ่งแสนสี่พัน กิโล ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รีบติดต่อเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างนี้ แอดไลน์ตรงนี้เลยนะครับ อีกคันหนึ่งครับ นะคันนี้ นะพระเอกของวันนี้เลยก็ว่าได้นะเป็นรถ ซีอาร์วี รุ่น แรกๆนะปี สองพันหนึ่ง ปี สองพันหนึ่ง นะปี สองพันหนึ่ง รถคันนี้นี่เข้ามาแบบนี้นะครับสภาพสวยงามแบบนี้เครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ เลยนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ นะตัวนี้เดี๋ยวผมดูสักนิดนึงเป็น อี เอ็กซ์ ไอ โฟร์ wheel นะครับเกียร์นะครับมาดูกันสักหน่อย นะเกียร์เป็นเกียร์มือนะครับนะออโต้มือนะครับนี่เลยดูที่หน้าจอนะครับคันนี้นะครับ นะเห็นไหมครับ นะคันนี้เลยนะครับนี่นะครับเกียร์นะครับผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ มานะครับ นะความสมบูรณ์ของตัวเครื่องยนต์นะครับ นะเบรกมงเบรกมือใช้ได้ครับนี่ครับนะครับฝาท้ายเปิดครับนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูรูดเกียร์ให้ดูครับ นะครับเกียร์ถอยครับเกียร์ เอ็น ครับดีครับ หนึ่งสองครับนะครับ นะครับ P ครับเรียบร้อยนะครับ นะรายละเอียดรถค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวไปดูตอนหลังสักนิดนึง นะคันนี้ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ไฟฟ้าทั้งคันกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับอุปกรณ์ เก้าอี้สนาม มากับรุ่นนี้นะครับมากับรุ่นนี้เท่านั้นนะพับได้นะครับเดี๋ยวลองพับให้ดูก่อนนะครับพับปึ๊บปั๊บนะครับ นะครับพับครับนะครับเก้าอี้สนามครับแข็งแรงเหยียบได้เลย นะครับแบบนี้นะครับพับลงไปครับพับลงไปครับ นะครับแล้วก็ นะพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางกัน นะครับเปิดกระจกขึ้นไปครับ นะครับแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมที่กำลังมองหารถ Honda ซี อาร์ วี รุ่นนี้นะครับมีที่แขวน ถุงแกงด้วยนะครับ <laughs> มีที่แขวนถุงแกงนะครับเขาบอกว่ารองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับนี่เลยนะครับแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ Honda ซี อาร์ วี คันนี้ปี สองพันหนึ่ง นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทใครสนใจนะครับอยากจะเอารถ ไว้ซื้อกับข้าวกับปลาหรือว่าเอารถเป็นใช้งานนะครับอเนกประสงค์นะครับก็คันนี้น่าสนใจราคาย่อมเยานะปี สองพันหนึ่ง นะครับราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างรายตรงนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดรถแบบนี้จะมีให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะครับทุกคลิปของช่อง Thor Auto นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ